เอาสองอันเลยดิเอาสองอันเลย นี่อันนึง
ใช่ต้องจับอย่างเดียว
จับมัดมือมัดปากแม่งเลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
จับจับปาก
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งดัน ค่อยๆเออค่อยๆ
เออไปลูกเออเอาวิ่งเข้ามาที่บ้านอ้าวอ้าว
ตำรวจนครนายกนะครับว่ามีสุนัข ติดเหล็กอยู่ภายในบ้าน ตรงนี้ได้ทำการช่วยเหลือได้เครื่องตัดถ่าง สามารถช่วยเหลือเป็นที่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ
อยู่นี่พี่อยู่นี่นี่นี่อ่าอ่าค่อยๆ
เจอแล้วเจอแล้ว
มา
ออกมา
เร็ว ไปไปหาแม่
ไป
ไปลูกไปไปไป
ไป มาแล้วครับมานี่แล้วมานี่แล้ว
อ่า
ไป
ออกมา
ไป
ออกมา อ๋อ
ไปไป
เอา ครับผมได้ยินเสียงสุนัขมันร้องนึกว่าแม่มันไล่กัดลูกมัน แล้วก็เลยเลยเดินมาดูตามเสียงครับเพราะว่ามันติดรั้วอยู่ครับ แล้วก็เลยแจ้งทางกู้ภัยไป ครับ